รูปเนี้ยเป็นรูปแรกที่ ผม ชอบเขาครับหมายถึงปีนี้ค่อนข้างท้อนิดนึงอะไรคือไม่ได้มีอะไรให้เลยแล้วก็ไม่ได้ไปไหนเลยอะไรเงี้ย เคยซื้อให้ปีที่แล้วแล้ว
เออ
โดนด่าครับ
อ่ะ
เขาบอกว่า มันแบบ มันแพงซื้อมาทำไมอะไรเงี้ยประมาณนั้นถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับไม่ซื้อเลยอยากได้แล้วก็บอกแล้วกัน
เอ
<laughs> ไม่ต้องเซอร์ไพรส์เลยแล้วกันอะไรเงี้ย
อ เอออันนี้
ครับ
Anniversary
anniversary
สวัสดีครับ
ค่ะ ยังไงคะ
ก็ hap ก็มันเป็นวัน hap anniversary ก็ลง happy anniversary แค่นั้นเองครับ
อ่าปีนี้เป็นยังไงคะเจมส์รูปแรกของเรา
อืม
เป็นคือจริงๆก็คือลงหลายรูปแล้วแต่ว่าไม่ได้ลงในแบบ message ว่าแบบ Happy Anniversary อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ปีนี้ก็ลง Happy Anniversary
ทำไมถึงเลือกรูปนี้ที่แบบเป็นการแบบ
อ๋อเป็นรูปแรก
ถ่ายคู่กันครั้งแรกใช่ปะ
อ๋อใช่ใช่ใช่คือรูปเนี้ยเป็นรูปแรกที่ ผม ชอบเขาครับหมายถึงว่าแบบหมายถึงว่า ครั้งแรกที่เจอแล้วก็แบบก็ทักไป
ค่ะ แบบเป็น love at first sight เลยเหรอคะรูปนั้น
ครับหมายถึงว่าตอนนั้นไปทำงานแล้วก็คือโฟมเขาก็อยู่ในกองก็เลย
เออ เออ เออก็เลยได้เจอกัน
ใช่ก็ได้เจอกัน
เก็บไว้นานไหมตารูปเนี้ยเพื่อจะเอามาลง5 ปีอะไรเงี้ย
เออ
งาน
เออเราต้องเป็นรูปที่แบบไปขอคนอื่นมาด้วยไหม เพราะว่าแบบเราเองก็อยู่ใน moment หน้าเซตตรงนั้นนะ
เป็น พี่ตากล้องครับหมายถึงว่าเป็นพี่
อ่า
DOP เขาแบบเขาถ่ายก็ถ่ายเบื้องหลังปกติอะไรเงี้ยเราก็ถ่ายไว้ให้
มีส่งให้เขาพูดก่อนโพสไหมคะว่าแบบเออเดี๋ยวแอนนี่จะลงรูปนี้นะ
ก็ จริงๆก็เหมือนแซวเล่นๆเปิดดูเดี๋ยวลงรูปนี้อะไรเงี้ย
อันนี้คือเซอร์ไพรส์โฟมเหมือนกันบ้างเจมส์ที่เราลงอะไรอย่างเงี้ยลงรูปเนี้ยแบบรูปแรกอะไรเงี้ย
จริงๆอันนี้เขาก็ เซอร์ไพรส์ไหมเหรอก็อาจจะเซอร์ไพรส์มั้งครับแต่ว่าก็คือเขาก็ดูแบบดูปกติอะไรเงี้ยเพราะว่าปีนี้ค่อนข้างท้อนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่า
ทำไมครับ
ทำไม
คือไม่ได้มีอะไรให้เลยแล้วก็ไม่ได้ไปไหนเลยอะไรเงี้ย
<laughs>
<laughs> แยกแบบแยกย้าย
ว่า
ทำไมเออทำไม
มันเพิ่งเสร็จจากบอลช่องสามเราไม่มีเวลาถูกปะ
เออจริงๆเป็นวันก่อนหน้านั้น
อ๋อ
ครับแต่ว่าตอนนั้นผมกำลังแบบไปเคลียร์เรื่องไปเคลียร์งานอื่นอยู่
แต่เขาก็โอเค happy
ทำไมปีนี้เราถึงเงียบไม่มีอะไรให้เหรอคะเจมส์มัน
เออเคยซื้อให้ปีที่แล้วแล้วโดนด่าครับ
เออ อ่ะ <laughs> ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่า มันแบบ มันแพงซื้อมาทำไมอะไรเงี้ยประมาณนั้นถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับ
เออ
แล้วก็เลยแบบ
ปีนี้ก็เลยเอาคืนไม่ซื้อเลย
ตามใจด้วยกันไม่ซื้อเลย
ไม่ซื้อเลยอยากได้แล้วก็บอกแล้วกัน
<laughs>
เออ
<laughs> ไม่ต้องเซอร์ไพรส์เลยแล้วกันอะไรเงี้ย
เออ
เจมส์ค่ะตอนนี้แฟนเราโดนถูกแบบว่าสื่อจับตามองเยอะเขาก็เขินไหมคะช่วงตอนนี้หายเขินยังหรือว่ายังทำตัว
ครับผม
แต่พี่แอนตอบ
ก็ อ๋อคืออย่างวันนั้นนะคือเขาก็มาเล่าให้ฟังเขาก็บอกว่าก็ทำตัวหมายถึงว่าคือเขาก็ไม่รู้จะแบบจะทำตัวยังไงอะไรเงี้ยครับก็คือเกรงมากดูเกรงมากแล้วก็บอกว่ายิ้มเกรงมากอะไรเงี้ยครับที่เขาเจออะไรเงี้ย
อืมเจมส์ขอย้อนกลับไปนิดนึงเขาบอกว่าโฟมบอกว่ารอให้แบบโฟมขอของเองเลยอะแล้วเขามีขออะไรไหมว่าอยากได้อะไรไหมสำหรับปีนี้อะไรเงี้ย
ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ
อืม
ยังไม่มียังไม่มี
แล้วเจมส์จะมีแบบ plan ไปฉลองย้อนหลังอะไรอย่างงี้ให้กับเขาไหมอะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีแผนนั้นเลยครับ
อืม
ใช่ครับ
แต่ปกติแล้วถ้าสมมติโอกาสดีๆแบบนี้พี่เจมส์กับพี่โฟมไปทำอะไรกันคะกินข้าวไปเที่ยวต่างประเทศ
คือถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบว่าไปกินข้าวนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่
แล้วพอเห็นรูปเขามี feedback ยังไงบ้าง
เออ
เขาก็บอกว่าก็ มีคนทักเข้ามาเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับว่าแบบเออลงรูปนี้อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
อืมรวมถึงพี่แอนทักมาด้วยไหมครับมีเพื่อนๆเราก็เหมือน
ค่ะ
แซว
พร้อมใจกันแห่มาแซวเหมือนกันนะ
ครับเพื่อนๆก็พร้อมใจแห่มาแซวครับแห่มาแซวแต่ว่าพี่แอนไม่มีพี่แอนไม่มีครับ
อืม แต่พี่แอนบอกว่าถ้าเกิดเจมมีข่าวดีจริงๆเขาจะไม่ใส่ซองให้เราเพราะว่าเรารวยแล้ว รู้สึกไงกับคำพูดนี้ครับของพี่แอน
มันก็เป็นสิ่งที่น่าช้ำใจมากครับ
<laughs>
แต่จริงๆตั้งแต่วันนั้นผมได้ฟังแล้วแล้วผมก็คิดแผนมาแล้ว
เออ
เออ
คือโอเคแบบถ้าเกิดยืนยันว่าจะไม่ให้อะไรเงี้ย
เออ
ผมก็จะไปขอคุณเอแทน
อ่าของคนนั้นแทน
อ่า ผมก็เตรียมแผนแล้ว
เออ
สมมุติถ้าเกิดว่าเออแบบคุณเอครับแบบพี่เอครับอะไรเงี้ยแบบก็จะไปขอพี่เอแทน
คือยังไงเราก็ต้องได้เงินจากเขาให้ได้หรือ
ยังไงก็ต้องได้ได้เงินนี้เออ
ผม
ไม่ได้จากพี่แอนโดยตรงก็คนใกล้ชิดพี่แอนเลย
ใช่คือทางไม่ได้ทางตรงก็ต้องได้ทางอ้อมครับ
เออ
จากคนคนนี้ผมต้องได้ครับ
เออ
เออ
ทำไมเหรอครับเพราะว่าเขาเล่นเราไปเยอะหรือยังไงครับพี่เจมส์
เออ
<laughs> ครับผม ก็ มันออกเป็นแบบลูกชังซะมากกว่าครับ
อ๋อ
มันก็เลยแบบไหนๆแล้วนะแบบแม่เอาสักที
อ๋อ อ๋อเป็นการทวงบัลลังก์ของลูกรักคืน
ครับผมก็อาจจะไม่ได้เป็นลูกรักก็คงเป็นลูกชังเหมือนเดิมอย่างเงี้ยแต่ว่า
เออ
อาจจะส่งโฟมไปไงเพราะว่าโฟมก็เป็นแบบลูกรักพี่แอน
ก็
นะเขาเรียกว่าอะไรน้องสะใภ้
เออ
ใช่ก็เป็นลูกรักคือจริงๆพี่แอนแบบว่า เขามีลูกรักทุกคนนะครับที่ยกเว้นผมอะครับ
ค่ะ
แปลว่าตอนนี้ก็คือโฟมเป็นลูกรักมากกว่า
เศร้าจัง เออ
โอ้แน่นอนอยู่แล้วครับ ผมแบบว่าแบบเวลาแบบมีใครไปใครมาก็คือผมก็คือแบบว่าตกกระป๋องไปก่อนแน่นอน
อื
น้ำเสียงเวลาคุยพี่แอนคุยกับโฟมยังไง
ม
ครับคือเท่าที่ฟังก็น่าจะปกตินะหมายถึงว่าก็เขาก็คุยปกติกันอะไรเงี้ย
เออ
อืม
ที่พูดนี่น้อยใจไหมคะเจมส์
ครับ
น้อยใจไหมคะ
ไม่น้อยใจอยู่แล้ว
เออ
เออ
ไหม
เออ
หยอกหยอกครับไม่น้อยใจไม่น้อยใจ
แล้วโอเคไหมกับตำแหน่งลูกชังเนี่ย โอเคไหม
<laughs> ก็ แม่เขามอบอะไรให้ก็ต้องเป็นอย่างนั้นครับ
แต่เขาก็นึกถึงเราตลอดเลยนะไปออกกำลังกายหรือจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
ไปวงไปวิ่งอย่างงี้
เราเป็นคนแรกเลยนะไปเลยก็
คือ ถ้าเกิดว่าเอาจริงๆแล้วอะก็เจอกันอาทิตย์ละครั้งสองครั้งตลอดหมดเลยแบบไปออกกำลังกายไปอะไรอย่างเงี้ยคือเขาพยายามลากคนอื่นแล้วแล้วคนอื่นไม่ไปกับเขาแล้วไงใช่แล้วมีแต่เราเหลือเราคนเดียวอะไรเงี้ยที่ออกกำลังกายเช้าก็เออก็
เอ อ ครับแล้วหลายคนก็ไปถามพี่แอนว่าเอ้ยคู่ไหนจะแต่งงานก่อนไหมแต่ว่าพี่แอนก็ไม่ตอบแต่หลายๆคนก็คิดว่า
ไม่เข้า
น่าจะเป็นคู่เจ
เรา น่าจะเป็นเรานั่นแหละที่มาแรงแซงโค้ง
เป็นเราอะฮะ
ในกลุ่ม
ผมไม่รู้เลยผมไม่รู้ว่าคู่อื่นเขาแบบเป็นยังไงบ้าง
เออแต่คู่เรามีคิดไหมครับ5
นะครับ
ปีแล้วเนอะเดินทางมากับความรักครั้งนี้
จริงๆมีคุยมีคุย มี
คุยอันนี้เราคุยกันเองหรือว่าผู้ใหญ่คุยกัน
ก็มีคุยกันมา <chuckles> หมายถึงว่าคุยกันเอง
อ๋อ
ว่าแบบเออมันจะเป็นยังไงหรือว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ใช่
เขาบอกไหมว่าเขาอยากแต่งเมื่อไหร่อะไรยังไงหมายความว่าแบบคิดไว้ที่เราคุยกัน
คือมันยังไม่ได้แบบถึงช่วงที่แบบว่าแบบ fix มากอะไรเงี้ยครับก็
ค่ะ
ต้องลองคุยกันไปก่อนแล้วว่าอะไรจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะ
อืมแต่ยังไม่ได้มีการคุยแบบผู้ใหญ่คุยหรือแซวเล่นอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีเนาะ
อ๋อยังครับยัง
อืม